มานั่งเร็วโอ้เอ้านี่นางเจ็บอ่ะไม่เจ็บระวังดิโดนแขนบ่ฮะเจ็บหรือไม่เจ็บไม่เจ็บโอเคหลานมาสนขากองอันนี้ครั้งแรกค่ะครั้งแรกที่ว่าเอาพี่นาดีออกมาหลังจากที่พันอันเอาขึ้นจากอู่เนาะค่ะเนาะก็เกือบครึ่งปีแล้วเนี่ยค่ะขึ้นบกแม่นขึ้นบกขึ้นเอาขึ้นจากน้ำมาอันทำใหม่เนาะค่ะเนาะแต่เอ้ยยังบ่ได้แต่งแต่เลยนะคะเพราะว่าเพราะว่าเมื่อเอาเพิ่นแฟนเอ้ยเอ็ดแล้วมื้อนี้เลยพากันเอาออกมาล่องก่อนเอามาทดลองค่ะก็เห็นเพิ่นว่าทุกอย่างดีหมดก็บ่ได้เอาบ่ได้เอาเพิ่นขึ้นน้ำอีกก็เอาเอาไว้นำมองที่ว่า
Mooi, hè?
มองจอดเรือเพิ่นลมเย็นเย็นมีแหงขนาดเลยค่ะเมื่อคืนนี้ก็เลยเอาลอดใต้ท้องสะพานว่าน่ะอันผ่านอยู่บ่ก็ประมาณห้าเซนค่ะเรือเอ้ยก็เอามัสอันอันลงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคำซ้ำมันสูงเกินก็แล้วก็เต็นท์ข้างหลังเรือก็เอาเอาพันเออเอาพันอันนั้นลงอะค่ะคำซ้ำมันสูงมันก็บ่ผ่านสะพานวันนี้ก็น่ะพากันเมืออันไปอันนี้อีกแอ่งหนึ่งนะคะอันนี้แอ่งใหญ่มองเรือเอ้ยอยู่ว่ามันเป็นแอ่งน้อยน้อยก็มันก็บ่น้อยเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้มันใหญ่กว่ามันมองนี่มันเป็นที่ที่พันผาล่องเรือถ้าว่าพันมากินข้าวกินเตอซิค่ะเรือพวกนักท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ขึ้นแล้วก็พามากินอาหารพวกอาหารเที่ยงอาหารอันแลง
We gaan eerst geen zonnepaneel op zijn dak leggen.
เน่